ONE ลุมพินีอ่ะตอนแรกผมเปิดในช่อง7ที่บ้าน ดูแล้วเฮ้ยรู้สึกชอบ เฮ้ยอย่าทำยังไงดีวะเดี๋ยวอย่าไปดูที่ ONE ลุมพินี อันดับแรกก็คือ ให้แฟน search ให้เพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องโซเชียลเลย เรื่องโซเชียลผมไม่เก่งเลย ก็เลยให้แฟน เช็คให้แล้วก็ ซื้อตั๋วให้อย่างเงี้ยฮะซื้อตั๋วให้มาอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีข้อแม้ด้วยแฟน เขาซื้อให้แต่ว่าห้าม ดูมวยได้แต่ห้ามทำตัวไม่ดีแล้วขนาดเงี้ย ใช่ โอ้รู้สึกชอบครับทุกอย่างเข้าไปในข้างในโหตื่นเต้นอะ มันเข้าไปแล้วแบบไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แสงเสียงครบเครื่องหมดทุกอย่างเลยครับชอบครับคือจุดเด่นของ ONE ลุมพินีผมว่านะนักมวย ทุกคนเลยว่าสมมติว่าเป้งคือแบบว่าลุยกันเลย ลุยกันใส่กันเลยตุบตับตับเลยคือแต่ละยศก็คือแบบว่าต่างคนต่างเหมือนจะเอาคะแนนกันเต็มที่แล้วใส่กันเลยครับชอบตัวนี้ฮะ ไม่มีเลยที่ว่า เล่นมวยเล่นเชิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือใส่กันเลยครับนี่เต็มที่เลยซัดกันเลยอย่างเงี้ยฮะชอบตัวนี้ นักมวยที่ผมชอบแหละก็จะมีเสกสรรออนขวางเมืองครับแล้วก็รถถังจิตเมืองนนท์ครับโอ้ต่อยไปดุดันแบบ ต่อยตัวเองเหมือนไม่เจ็บเลยนะเราชอบเชียร์อยู่แล้วครับเสกสรรเนี่ยฮะ โอ้โหผมชอบที่แบบว่า เชิญมวยครับเหมือนแบบสเปซสปานะแต่ว่าโดนแล้วไม่ร่วง มันมีความอึดความทนของเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่า แต่ว่าผมดูไปดูมาผมเชียร์เวลาเขาต่อยผมเชียร์ผมมีความรู้สึกว่า รู้สึกจะเป็นสไตล์ของเขามากกว่าแต่ความแข็งแกร่งและความอึดทนและนั่นจะเป็น สไตล์ของเขามากกว่าผมว่านะ ก็ความรู้สึกตอนที่ผมอยู่เชียร์อยู่บ้านใช่ไหมเชียร์เวลาก็เปิดมวยปุ๊บเนี่ยผมก็เชียร์ละ สมมติว่าชอบสมมติชอบก้องไกลอย่างเงี้ยเอาก้องไกลมาเราก็ต้องแบบ ก้องไกลมาแล้วเฮ้ย ซ้ายเย็บขวาเอาไปไม่ได้ขวาอย่างเงี้ยศอกเราก็ทำตามบางทีแบบสมมติเตะเราก็เตะตามใช่ไหมล่ะ โน่นมาแล้วเดินมาละเบาสิ เกรงใจคนเกรงใจเพื่อนบ้านเนี่ย เกรงใจแล้วเนี่ยแล้วมันไม่เกรงใจมันเกรงใจอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมี feel บ้างไงเวลาเชียร์มวยได้ เชียร์ให้มาเบาไม่ได้มันต้องให้เสียงมันดังนิดนึงให้แบบว่ามันต้องออก feel ที่แบบนี้หน่อยใช่ไหม action นี่ยังไงอย่างนี้ไม่ใช่อยู่นั่งนี่ไม่ใช่ไง
ใครที่เดินมาห้ามเราไงเลิกยอมได้
ก็แฟนไง ใช่แฟนบางทีไม่เข้าใจไง แต่เขานอนอยู่ข้างบนแต่เขาได้ยินนะแต่ดังดังจริงเข้าใจว่าดังแต่ว่าอยู่ข้างบนลงมา มันก็ว่าเราแต่ว่าเราก็บอกว่า โอ้เดี๋ยวเชียร์มวยให้มาเบาได้ไงแล้วมันก็เสียงมันออกมานิดนึงสิจะได้มีความรู้สึกว่าfeel แบบใช่ไหมล่ะความรู้สึกแบบมันต้องแบบมันต้องมี acting ทุกอย่างมันต้องมี acting ไงใช่ไหมล่ะ
นี่
คือมันต่างกันที่ว่าสมมติเรามาเชียร์ที่แบบขอบสนามมันไม่มีใครห้ามอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราออกสเต็ปได้ทุกอย่างมันคือเนี่ยสมมติว่า เย็บเราก็เย็บตามลูกเย็บตามใช่ป่ะเย็บแล้วก็ออกขวาแล้วออกขวาศอกก็คือศอกแทงก็คือแทงใช่ไหมล่ะเตะก็คือเตะไปเลยอย่างนี้เราก็ทำได้ไงตามสเต็ปอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะ ทุกอย่างออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราโยกไปแล้วก็โยกตามที่ไอ้นักมวยออกแล้วเราชอบคนไหนเราก็ตามเขาไงใช่ไหมล่ะศอกแล้วก็หาศอกศอกเลยใช่ไหมล่ะอัปคัตอัปคัตไปเลยทุกอย่างมันจะออกได้หมดเลยไงใช่ไหมล่ะสเต็ปเราเต็มที่เวลาไม่ต้องเกรงใจใครอยู่ในสนามยังไงก็ได้ไม่ต้อง อยู่บ้านมันออกแล้วเกรงใจคนอื่นอย่างว่าอย่างนี้มันเยอะเขาเลยว่าโดนด่าได้เลยหลายอย่างแต่มาที่สนามไม่มีใครด่าถ้ามาที่สนามคือเต็มที่เต็มที่ที่ว่าเราชอบอย่างเงี้ยแล้วพอเราชอบมวยแล้วก็เชียร์มวยเต็มที่อยู่แล้วไม่มีใครว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันต่างกับที่บ้านเยอะ มาที่สนามดีกว่าครับตอนที่ พี่เขามาเรียกหรือทีมงานมาเรียกอะเพราะว่า บอกว่าขอเวลาหน่อยผมก็ตกใจเราก็เชียร์มวยอยู่ดีๆเราก็ตกใจเราก็เอ๊ะเราคิดว่าเอ๊ะ เราก็ทำอะไรผิดหรือเปล่าเราที่ในใจอย่างเงี้ยคิดให้เราทำอะไรผิดกฎหรือเปล่าเราก็คือว่าเต็มที่ของเราแล้วนะ เราเต็มที่อย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราบอกว่าเอ้ยเรามีความรู้สึกว่าตกใจนี่นี่อะไรเงี้ย จังหวะที่ผมได้รางวัลโหรู้สึกดีใจมากพี่ดีใจโหมันบอกไม่ถูกอะพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเลยลักษณะเนี้ยเราก็แบบโอ้ย มันไหลพี่มันซึมไปโอ้โหดีใจมากพี่ไม่เคยได้เลยโหทำงาน วันวันนึงโหมันไม่ได้ขนาดนี้อันนี้รู้สึกว่าดีใจจริงพี่จากใจเลยครับ ก็ขอบคุณวัชตรีมากเลยที่เมตตาครับขอบคุณครับ สำหรับเงินที่ผมได้100,000 บาทผมก็จะไปทำทุนต่อครับที่บ้านค้าขายครับผมขายกล้วยทอดครับ แต่ไม่ได้มีอย่างเดียวนะมีกล้วยเผือกมันฟักทองไข่นกกระทาข้าวเม่าครับมีอยู่7อย่างครับ อยู่ที่ตลาดเมืองไทยพัฒนาครับสุริสารครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆจำไหนสนใจก็แวะมาชิมมาได้ครับผม โหดีมากครับพี่ผมว่านะ คือเงินทองช่วงนี้มหายากพี่ผมว่า ถ้าได้มาในใครที่ได้มาผมรู้สึกว่ามันต้องดีใจแล้วก็ มาอยู่อีกนานนะพี่มันเงินทองมหายากจริงเลยพี่ที่แบบบอสชาตรีมอบรางวัลเนี่ยแบบว่าซุปเปอร์แฟนเนี่ยพี่ แต่ว่ามันต้องมีคนที่แบบว่าชอบมวยจริงและเชียร์มวยจริงเนี่ยอย่างนี้ถึงจะได้นะ ใครอยากได้เงินแสนก็ แวะมาเชียร์มวยกันได้ทุกศุกร์ครับ วันลุมพินีครับผมหรือว่าวันชิพิชิตวันใหญ่ได้ครับมากันเลยครับ เขาให้จริงครับแจกจริงให้จริงครับแต่ว่าต้องเชียร์แบบสุดๆเหมือนที่ผมเชียร์นะ ต้องชอบแบบนี้จริงไม่ใช่หยอกเย่ๆไม่ใช่นะครับต่อยนั่งเฉยไม่ได้นะครับต้องบอกว่านี่เนี่ยต่อยขวามาแล้วนี่นี่นี่ปังปังปังอย่างนี้ใช่ไหมตามที่นี่นี่เห็นป่ะเนี่ยฮะผมไม่ชอบธรรมดานะทำตามนักมวยคนไหนที่แบบชอบเลย ทำตามท่าเขาได้นะรู้ว่า